น 2527
แย็บขวาต่อโต้มาหมัดหนึ่ง
เขาเอาชนะน็อก UCBO เอสปินัลนักชกโดมินิกันในยกที่ 5 ที่เวทีราชดำเนินดูครับ
ไปครับอีกต่อยซ้ายเต็มเหนียว
เขากำลังไล่ถลุง
ต่อยซ้ายไปที่เฉียดหน้าไป
เอสปินัลอย่างเมามันตัดลำตัว
ต่อยฮุกซ้ายมาที่ท้องเขาซ้ายฮุกซ้ายที่ท้องอีก
แล้วหมัดนี้นะครับหมัดทะลวงไส้ที่รุนแรงเหลือเกิน
ตามฮุกขวาที่ท้องอีกที ฮุกซ้ายที่ท้องที่กองไปแล้วหมัดสุดท้ายเป็นหมัดฮุกซ้าย
ไม่ไหวครับ ยูเซบิโอเอสปินัลนั้นทนไม่ไหวครับ
โดนท้องเต็มเหนียวเลยครับนอนแผ่
แล้วเขาทรายก็เป็นแชมป์โลก
ดองลีเดินเข้าไป
นี่คือการชกป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 6 มีนาคม
นี่เขาซ้ายเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับแล้ว ถอยไปรอบๆ
2528 พบกับดองฮุลีนักชกเกาหลีใต้ที่เวทีราชดำเนิน
หมัดของเขาทรายยังสะกดดองฮุลีไม่ได้เลยนะครับ
และมาถึงยกที่ 7 ลูกนี้แหละครับ
ดองลีโค้งหมัดเข้าที่ท้อง
สองแรงบวกเข้าที่ลิ้นปี่พอดิบพอดีครับ
ผูกหมัดเข้าที่ท้อง
ครั้งนั้นแพทย์บอกว่าเกิดอาการเกร็งตัวของกระบังลมครับ
การนับแล้ว โดนหมัดฮุกของเขาซ้ายสวนเข้าที่ท้องพอดีเลย
เกิดอาการเกร็งตัว
กรรมการนับ10ไปแล้ว
จุกเสียด หายใจไม่ออกเลยครับแล้วก็แพ้น็อกเอาท์ในยกที่ 7
ดองลีแพ้น็อกแก่เขาทรายไปอย่างไม่คาดฝันเลยนะครับ
นี่คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกและครั้งที่
โต้กัน เขาซ้ายฮุกเข้าไปเขาซ้ายล้วงเข้าไปที่ท้องในหมัด
2 ครับชกกับราฟาเอลโอโรโน 17 กรกฎาคม
ซ้ายบุกเข้าไปต่อยขวาซ้ายถูกซ้ายครั้ง
2528 ที่เวทีราชดำเนินเขาทรายเจอซ้ายไปทิ้งหน้าหงายไปเหมือนกัน
เขาซ้ายโดนหมัดโต้ตอบมาหมัดหนึ่ง
และเมื่อการชกดำเนินมาถึงยกที่
ซ้ายต่อยลำตัวไว้ ต่อยหน้าด้วยหมัดซ้ายเขาซ้ายตามติดไปต่อยซ้ายเบ็ด
5 เขาทรายก็เริ่มจะเดินหน้า ล่างสลับบนบนสลับล่าง
ไปต่อยขวาต่อยขวาที่ไม่โดน
ลุกไล่แล้วโอโรโนไม่ไหวครับ
ไปอีกแล้ว
นั่งยองๆให้กรรมการนับ8ซะก่อน
โดนหมัดซ้ายขวาเข้าไปโอ้นทนไม่ไหวสุดลงไป
ถึง8แล้วก็พร้อมที่จะสู้
ที่สองแล้ว
เขาทรายนั้น
ตามติดเข้าไป
เมื่อได้นาทีทองแล้วเขาไม่เคยปล่อย
ต่อยซ้ายอีกเขาใส่บุกเข้าไปต่อยซ้ายไว้โอโน
ดูครับฮุกซ้ายโอโรโนเข้ามุมไปเลยครับถลาออกมาจะชกอีก
ให้เขาซ้าย
แต่ว่ากรรมการบอกว่าไม่ไหวแล้วครับ technical knockout ในยกที่ 5
เป็นฝ่ายชนะ เอาครับ บุกเข้าไปอีก
23 ธันวาคม
ต่อยซ้ายขวา
2528 ป้องกันแชมป์ครั้งที่ 3 กับเอ็ดการ์มอนสรัต
ถ้าต่อยเพลินโดนหมัดของเขาซ้ายหมัดซ้าย
นักชกปานามา นี่เป็นยกที่ 2 นะครับ
โดนที่ลำตัวสุดเข้าไปเลย
กรรมการนับเอ็ดการ์มอนสรัตสู้ต่อครับ
โดนทั้งหน้าทั้งลำตัว
นี่เป็นการชกในยกที่ 2 ซ้ายที่ 1หล่นลงไปแล้ว
โดนไปหมัดแล้วเขาซ้าย
กรรมการไล่เขาซ้ายเข้ามุม
ชกเข้าไป ถูกที่หน้าของเอ็ดการ์มอนสลัด
5 6
กรรมการนับแล้ว
7 8อีกครั้งเดียวครับอีกครั้งเดียวไม่ได้แล้วครับล้มอีกทีหนึ่งก็
การให้ชกต่อไป
technical knockout ทันที
โดนไปสองทีแล้วนะครับ
เขาทรายตามไปลุกไล่แล้วขยี้แล้วครับเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือด
เขาซ้าย ลุยเลยตอนนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ดูครับ
ก้าพยายามตอบโต้โดนหมัด
ไล่ถลุงเอ็ดการ์มอนสรัตไม่ไหวครับ
ขวาเข้าที่ปลายคางหงายพึงไปแล้ว
technical knockout ในยกที่ 2 นี่เอง
กรรมการก็ จับให้แพ้ทีนี้ก็
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 4 ครับ 1 พฤศจิกายน 2529 กับอิสราเอลคอนเทรัส นักชกเวเนซุเอลาครับที่เกาะคูราเซา เขาสายเดินทางออกไปป้องกันแชมป์โลกต่างประเทศเป็นครั้งแรกลุกไล่อิสราเอลคอนเทรัส นั่งติดเชือกแล้วก็คุกเข่าคลานเลยครับ คอนเทรัสไหวไม่ไหว หมัดซ้ายทะลวงไส้ทำงานได้ผลเหลือเกินครับคอนเทรัสไม่ไหวครับเกือบตกเวทีครับ ป้องกันแชมป์โลกได้สำเร็จโดยการน็อกเอาท์ในยกที่ 5
แล้วก็เรียกให้ปิดออกมาจากมุมต่อสู้กันใหม่
28 กุมภาพันธ์ 2530 เขาทรายเดินทางไปอินโดนีเซีย
เขาทรายตอนนี้บุกเต็มที่แล้วไม่ฟังเสียงแล้วหมัดซ้ายหมัดขวาลนใส่เข้าไปที่ใบหน้าของติกันลงไปกองแล้ว
ชกป้องกันแชมป์โลกกับเอลิปีเก้าที่นครจาการ์ตา
เขาทรายชกได้จน
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 6 กับเบียงกวางชุงที่เวทีราชดำเนินวันที่ 12 ตุลาคม 2530 เขาชนะน็อกเอาท์ในยกที่ 3เบียงกวางชุงพยายามจะลุกขึ้นแต่ลุกไม่ไหวครับลุกแล้วโลกมันหมุน แล้วก็น็อกเอาท์ไปในยกที่
ไล่อีกชูหมัดขวาก็มีตอบโต้ไป
3 ครั้งที่ 7 26 มกราคม 2531 ป้องกันแชมป์โลกกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณที่เวทีลุมพินี
เอาใส่รู้หมัดซ้ายขวาใส่ไปที่ท้องของกล้อง
และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทรายไม่สามารถชนะน็อกผู้ท้าชิงได้
กล้องยับไปแล้วถอยออกไป
ก้องธรณีนั้นอาศัย footwork ที่รวดเร็ว
ไม่ใช่ถอยไปแล้ววิ่งออกไปเลย
หลบหลีกหมัด จนเขาทรายไม่สามารถเผด็จศึกในแบบน็อกเอาท์ อย่างไรก็ตามก็ชนะคะแนนอย่างขาดลอย ครั้งที่ 8 เขาทรายเดินทางไปป้องกันตำแหน่งกับชางโฮชอยที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ การชกครั้งนี้นั้นเขาทรายได้แสดงถึงความแข็งแกร่งจนชางโฮชอยนั้นหมดทางสู้พ่ายเทคนิคอลน็อกเอาท์ในยกที่ 8ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่ 9 ชนะแต่อิลชางผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้วันที่ 16 มกราคม 2532 ที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นหมัดน็อกที่ร้ายกาจร้ายแรงและรุนแรงเหลือเกิน จับตาดูให้ดีครับ หมัดซ้าย ลูกนี้ครับแต่อิลชางนั้น คว่ำหน้านอนเหยียดยาวไม่สามารถจะลุกขึ้นมาอีกได้ ครั้งที่ 10 เขาทรายเดินทางไปที่นครโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นป้องกันแชมป์โลกกับเคนจิมัตสึมุระเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2532 นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาทรายชกครบยก เคนจิมัตสึมุระนั้นเป็นนักชกที่มีท่าทรหดเป็นเลิศ ชัยชนะคราวนี้เขาทรายต้องแลกด้วยเลือดเนื่องจากแตกที่โหนกคิ้วขวา ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 11 เขาทรายพบกับอัลเบโต คาสโตรผู้ท้าชิงชาวโคลอมเบียซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2532 ที่จังหวัดสุรินทร์
ซ้ายจะเหนียวไม่โดน
เขาทรายนั้นโดนนับ 8 ไปก่อนแต่หลังจากนั้นก็เดินไล่ขยี้ ล่างสลับบนบนสลับล่างจนอัลเบโต คาสโตรทนไม่ไหวเดินเข้ามุมในยกที่ 10 ยอมแพ้ไปอย่างง่ายดาย
เลยเห็นได้ทีแล้วเขา
ดูครับลุกไล่ตัดลำตัวล่างสลับบนบนสลับล่างคาสโตรหายใจไม่ทันครับเดินเข้ามุมยอมแพ้ไปแล้วในยกที่ 10 ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 12 เขาทรายเดินทางไปให้เคนจิมัตสึมุระท้าชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2532 ครั้งแรกนั้นเคนจิมัตสึมุระแพ้คะแนนแต่คราวนี้เขาแพ้น็อกในยกที่ 12 และเป็นการพ่ายแพ้อย่างบอบช้ำที่สุดในชีวิต ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 13 29 มีนาคม 2533 ชนะน็อกคอบราอาริบังกาผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ในยกที่ 5
ของอาลีบลังก้าก็ยังฟัน ตอนนี้อาลีบลังก้าเป็นฝ่ายหนีแล้วเขาใส่ไล่ต่อยไป อาลีบลังก้าคอยเกาะเขาไว้ ยึดเขาซ้ายไปหลักไว้เขาซ้ายไม่ยอมก็วิ่งเข้าไปเลยเขาซ้าย
ดูหมัดน็อกครับ บวก หมัดซ้ายลูกนี้เองครับอาริบังกาฟุบลงไปเลย
ซ้ายขวาถูก
แพ้น็อกเอาท์ในยกที่
ที่หน้าของอาลีบลังก้าลงไปแล้ว
5
กรรมการลูโมเลตจากสหรัฐเริ่มนับ แล้วให้เขาทรายชนะไปในยกที่5นี่เอง คอยป้องกันตัวฉะนั้นนี่ทุบเลยเรียกว่าทุบเลย
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 14 30 มิถุนายน 2533 พบชุนอิชินากาชิมะ
ชกไม่ทันใจ ทุบเขาทรายเลย
ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นที่
คาแล้วทุบดีกว่า
นครเชียงใหม่ ไฟนี้เขาทรายนั้น
คิ้วหางคิ้วขวานะครับ
ถล่มชุนอิชินากาชิมะจนหน้าตานั้นเละไปแล้ว
คิ้วขวาด้านบนแตก เลือดไหลเป็นทางเลย ตาสองข้างบวมเป่งออกมา
และชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 8 นี่ครับเขาทรายไม่ทำแล้วครับกรรมการก็เห็นว่าไม่ไหวแน่ก็เลยเข้าขวางแล้วก็เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ 8
การยุติการชกแล้ว ยกมือให้เขาทรายเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับ ในยกที่8นี้เอง
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 15 พบกับคิมยองกังผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่
เขาทรายพยายามจะหยุดคิมให้ได้
29 กันยายน
แต่มองดูยังไม่แน่ใจหยุดได้แค่ไหนเขาทรายรัวหมัดเลย
เขาทรายชนะน็อกในยกที่ 6 เพราะคิมยองกังไม่สามารถ ต้านทานพลังกำปั้นซ้ายทะลวงไส้ได้อีกต่อไปแล้ว
เลือดชกลงอย่างกับปืนกลเลยใส่เป็นชุด คิมโดนอีกแล้วคิมสุดแล้วคิมสุดลงไปแล้ว
เตะเลยครับ กรรมการนับ3 4 5 6 7
คิมยองกังไม่ไหวครับ
9
ลุกขึ้นสู้ก็เจ็บหนักกว่านี้ตัดสินใจนั่งดีกว่า
ทีมไม่เอาแล้วครับ ทีมไม่เอาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นการชนะ
คุณแชมแม่ก็ขึ้นไปแสดงความยินดี
เทคนิคน็อกเอาท์ของเขาทราย
ตอนนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งก่อนครับ